ว่าใจเธอคิดอย่างนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจ
สวัสดีค่ะนี่คือป่ามดนะคะจากรายการอาสาสนุกค่ะสนใจที่จะมาทำความดีกับรายการของเราไหมคะ
ครับ ทำอะไรครับ
บอกไม่ได้แต่อยากสนใจไหมคะ
ไม่ทำครับ
ไม่สนหรอ
ครับ
งั้นเต้นกับป่ามดสักนิดหนึ่งได้ป่ะคะ อุ๊ย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะนี่คือป่ามดนะคะจากรายการอาสาสนุกสนใจที่จะมาทำความดีกับรายการของเราไหมคะ สนบ้าง อันนี้ถามว่ากลัวกล้องหรือว่ารังเกียจปาหมดจะเนี่ย จะ ขอบคุณค่ะไม่เป็นไรน่ากลัวขนาดนั้นเลยหรอ
บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที
สวัสดีค่ะนี่คือปาหมดนะคะจากรายการอาสาสนุกไม่ทราบว่าสนใจมาทำความดีกับรายการของเราไหมคะเนี่ย
ก็สนใจเนาะแต่ว่าตอนนี้เรา
ใจค่ะแต่ว่าไม่ว่างต้องขึ้นไปอัดรายการ
อ่านรายการ
โอ้ยตรงนี้ไปอ่านรายการหรอโอ้ไม่ว่างใช่ไหมงั้นยังไงเต้นกับปาหมดสักนิดหนึ่งก็ได้นะคะเต้น อุ้ยได้หัวเราะเหมือนรังเกียจอ่ะ ยังไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากนะคะ ปามดเครียดมากอ่ะ อยากพักกินน้ำแบบนี้ขอกินน้ำ ปามดเหนื่อย ปามดเครียดมากเลยไม่ไหว ต้องพักกินน้ำ
ขอโทษนะครับพี่ขอถ่ายรูปได้ไหม
ขอถ่ายรูป ทำไมจะไม่ได้ แต่ว่าก่อนถ่ายรูปคือแบบ ปามดจะถามสักนิดหนึ่งว่าน้องชื่ออะไรอะ
ชื่อพอดครับ
ชื่อพอด <coughs> คืออย่างนี้คือเดี๋ยวได้ถ่ายรูปแน่ๆคือรู้ว่า คืออยากถ่ายรูปแต่ว่าตอนนี้คืออยากถามน้องพอดว่าพอจะมีเวลาอยากที่จะมาทำภารกิจทำความดีกับรายการของพี่หรือเปล่าอันเนี้ย
ได้ <laughs> ได้ครับได้เป็นแฟนคลับพี่มด
ได้ งั้นไม่รอช้าเลยอะ ตอนนี้ปาหมดว่าให้น้องพอดเนี่ยไปดูกติกาในช่วงอาสาทำดีกับกล่องมหาสนุกกันเลยค่ะ
กติกาอาสาทำดีกับกล่องมหาสนุกมีดังนี้ 1. ล้วงมือเข้าไปในกล่องและขวานให้ทั่ว 2. เลือกภารกิจทำดีแล้วหยิบออกมา 3. อ่านโจทย์ที่ได้รับแล้วทำตามให้สำเร็จ เมื่อทำภารกิจสำเร็จ อาสาสมัครจะได้รับของที่ระลึกอาสาทำดีไปครอบครอง
เอาก็ใจแล้วก็ไม่รอช้าต้องพัดลงเลยอ่ะ
ก็ความรักของเรายังดีอยู่ใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันอยู่ใช่ไหม อยากหาอาสามาเติมความสุข ให้หายทุกข์ หายเครียด และหายคิดมาก อาสาทำดีเทปนี้เนี่ย เซอร์มากๆ ไม่รู้คิดได้ยังไงนะครับคุณมด ที่แปลงร่างเป็นน้องปาล์มมด มาอาสาคลายเครียดกันแบบเซอร์ แหม แค่คิดก็งงแล้วล่ะครับ ว่าการทำดีในแบบเซอร์เซอร์ติสติสจะเป็นยังไง และจะทำให้ทุกคนหายเครียดได้หรือไม่ ไปดูกันเลยจ้า
คือคนไทยเราเครียดกันมากอ่ะ ไหวปะ
โอ้ไหวก็ได้แต่มันทำยังไงอะทำอะไรอะพี่
เราก็จะไปหาคนที่เครียดแล้วเราไปคลายเครียดให้เขาแต่รูปแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า คือในการที่จะคลายเครียดคนเนี่ยมันได้หลายอย่างนะ อย่างแรกก็ปามดว่าเราต้องเต้นคลายเครียดคนนะน้องพอเต้นตามพี่ปามดได้ป่ะ <laughs> เต้นเบาๆละกันแบบปามดนะคะ โอ้ยตาย เหนื่อยมากคือเต้นแป๊บเดียวปามดเหนื่อยมากต้องทำยังไงถึงจะแบบ ปามดจะหายเหนื่อยทำยังไงเนาะเนี่ยอะไรนี่ก็ไม่อะไรอะไร <coughs> หายเครียดแล้ววะ หายเครียดมากแล้ววะคือเนี้ยวิธีคลายเครียด โอเค และที่นี่เลยค่ะน้องพอดที่เราจะมาทำภารกิจกันค่ะอาสาสมัครพร้อมที่จะ ทำภารกิจของเราหรือยังคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วก็ ไป
ความรักของเรายังดีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม
น้องๆ
ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดอย่างนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดอย่างนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า
<laughs> คือเห็นแล้วอยากจะถามน้องพอดว่าเป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็ สนุกสนานภูมิใจที่แบบได้ทำให้คนหายเครียดแล้วก็ ไม่ได้แบบเต้นไม่ได้ อะไรอย่างนี้ออกกำลังกายมานานแล้วและที่สำคัญคือได้อยู่ข้างๆพี่มดได้แบบ ทำกิจกรรมกับพี่มดดีใจ
โอ้ย ได้คลายเครียดให้กับน้องๆแล้วก็ได้คลายเครียดปลดปล่อยกับตัวเองด้วยใช่ไหม
ใช่
โอ้ยป่าหมดรู้สึกดีอ่ะ น้องพอดนี่แบบเต้นคลายเครียดให้กับทุกคนได้ขนาดนี้แล้วก็พี่ป่าหมดอยากจะมีของที่ระลึกมอบให้กับน้องพอดด้วยรับไปเลยค่ะ มดว่า เดี๋ยวก็จะให้รางวัลน้องพอดด้วยให้ถ่ายรูปด้วยเพราะอยากถ่ายรูปกันมากแล้วก็ตอนนี้มดว่าเดี๋ยวกลับไปพบกับมดที่ข้างบน นะคะ เป็นไงฮะคนไทย หายเครียดมากกันแล้วใช่ไหม งั้นตอนนี้ก็หมดเวลาของปาล์มดแล้วอ่ะ ยังไงก็พบกับปาล์มดได้ใหม่จันทร์หน้า 3 ทุ่มในช่วงอาสาทำดีกับกล่องมหาสนุก แต่ตอนเนี้ย มดขอตัวไปคลายเครียดให้ตัวเองก่อน เครียดมาก
ให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า